ทำไมเราถึงต้องวัดผล มันเจ๊งเราก็จะไม่รู้ว่ามันเจ๊งนะคะ หลายๆคนแบบว่าเออยิงแอดไป พอไม่ได้วัดผลอ่ะมันเลยแบบเราไม่รู้ไงว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไง แต่ถ้าตัวที่โอเคมากๆมากๆมากๆถ้ามันกำไรเยอะล่ะ เราทำอะไรกับมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจินจะมาไลฟ์เรื่องวัดผลแอดนะคะ ซึ่งใครที่ดูคลิปนะคะ ตั้งแต่แรกมาเนาะในเรื่องของการยิงแอดนะคะ วันนี้ก็ถึงจังหวะที่เราต้องวัดผลแอดแล้วนะคะ ทำไมเราถึงต้องวัดผล เพราะว่าเมื่อเราวัดผลแล้วอะค่ะ เวลาแอดไหนที่มันดี หรือต้นทุนมันต่ำอ่ะอาจจะมีแอดอยู่สามตัว หรือว่าโฆษณาที่เราอะส่งไปสามตัว ตัวหนึ่งเนี่ยทำกำไรให้เราห้าสิบบาท ตัวหนึ่งทำกำไรให้เราหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหนึ่งทำกำไรให้เราร้อยหนึ่งอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัวไหนที่เรามีกำไรสูง เราก็จะต้องเพิ่มงบเข้าไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการวัดผลเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่เจ๊ง แล้วถ้าสมมติเราปรับงบเป็นเราได้กำไรเยอะขึ้น สิ่งที่เราจะต้องรู้เนาะว่าเวลาวัดผลนะคะ ค่าที่เราวัดนะคะเขาเรียกว่าค่าอะไรบ้าง หรือเขาดูที่ค่าอะไร เหมือนที่จินบอกว่าแคมเปญในการยิงแอด Facebook เนี่ยมันมีทั้งแคมเปญการเข้าถึง แคมเปญการมีส่วนร่วม แคมเปญรับชมวิดีโอ และแคมเปญข้อความหรือแคมเปญที่ดูการซื้อ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวัดผลนะคะ แต่ละแคมเปญเราไม่ได้วัดเหมือนกัน หรือว่าทั้งเดือนเนี่ยอ่ะเราจะไม่ได้วัดผลแค่แอดตัวเดียวถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่าภาพรวมทั้งเดือนเราก็จะเอาผลลัพธ์เนี่ยมาเฉลี่ยรวมกัน ว่าอุ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเดือนเนี้ยเรายิงแอดไปต้นทุนมันเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรเราเกิดขึ้นไหม หรือว่าเวลาเรายิงแคมเปญนี้มันยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย แต่เราจะเอาตัวเลขอะไรไปวัดหรือเช็คว่าเฮ้ยมันโอเค หรือมันไม่โอเค ถ้าแคมเปญการเข้าถึงก็จะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งก็ไปดูต้นทุนต่อการเข้าถึง ถ้าแคมเปญการมีส่วนร่วมก็ต้องไปดูต้นทุนการมีส่วนร่วม เราจะไม่ดูยอดขายถูกไหมเพราะว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่ขายให้เรา ถ้าแคมเปญข้อความแน่นอนว่าเราก็ต้องไปดูที่ต้นทุนการซื้อ ฉะนั้นเนี่ยบางคนเอาแคมเปญการมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วไปวัดการขายมันเลยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะแคมเปญการมีส่วนร่วมอ่ะมันทำหน้าที่คือให้คนมามีส่วนร่วมสร้างกลุ่มเป้าหมายอยู่ในเพจของเรา มาดูหน้าตัวจัดการนะ เวลาเขาวัดผลนะ เขาก็จะมีค่าต่างๆนะ คือเข้ามาครั้งแรกสุดเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้น ทุกคนเป็นเหมือนกัน มันจะย้อนกลับไปเป็นประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งตรงนั้นมันไม่ได้บอกอะไรทุกคน ถ้ายิงการเข้าถึงให้เลื่อนลงมาดูค่ะว่าการนำส่งโฆษณา ให้มาดูต้นทุนต่อการเข้าถึง หนึ่งพัน คน มันเป็นกี่บาท ถ้า ยิงแคมเปญการเข้าถึงน้อยกว่า สามสิบ บาท โอเค ปล่อยเลย ปล่อยโล่ง ปล่อยยาวเลย ในกรณีที่เราสร้าง branding นะ แล้ว Facebook บอกว่าตรงความถี่ตรงนี้ค่ะ ในความถี่ สอง ครั้ง ผู้เห็นโฆษณาจะมีแนวโน้มหรือสนใจอยากซื้อมากขึ้น ตรงความถี่เนี่ยจินไม่วัดไม่ดูเลย ไม่ใช่ว่าอุ้ยความถี่สองปิดปล่อยเลยค่ะ ปล่อยเลยนะ ปล่อยให้มันแบบเห็นแบบสองครั้งสามครั้งเลย เพราะว่าจำนวนคนเนี่ยมันเข้าเข้าออกออกไอ้จำนวนที่มันหารน่ะมันคือจำนวนคนที่แบบมันอาจจะไม่ใช่หน้าเดิมนะคะ ที่เอาจำนวนมาหาร ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยดูว่าความถี่มันเท่าไหร่เนาะต่อมาในกรณีที่เรายิงแคมเปญการมีส่วนร่วมนะเราก็สวิชแคมเปญมาเป็นการมีส่วนร่วมนะแล้วก็ดูว่าเวลาเรายิงไปเนี่ยคนคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์หรือมามีส่วนร่วมเราเท่าไหร่ ตรงเนี้ยค่ะ Facebook อ่ะพยายามจะหาคนที่มามีส่วนร่วมเรามากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะจะหาคนมามีส่วนร่วมเพื่อสร้างกลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง ฉะนั้นการมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วแต่ธุรกิจนี่นะคะ ประสิทธิภาพคอลัมน์นะ กดตรงนี้เลยเนาะที่จริงบอกว่าเวลาเราอ่านหัวมันถ้าเราอ่านตรงไหนไม่เข้าใจนะเราสามารถเอาเมาส์มาวางได้นะคะ แล้วถ้าเราอยากเรียงลำดับตัวไหน ต้นทุนการเข้าถึงดีสุดเนี่ยสมมติว่าจินสวิชมา สมมติว่าจินอยากสร้างคนมามีส่วนร่วมเพจ มันจะมีตรงประสิทธิภาพตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์ สมมุติว่าเรายิงแคมเปญข้อความมันก็จะโชว์มา แต่ถ้าเรายิงแคมเปญการมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแคมเปญการมีส่วนร่วมเนาะว่าต่อหนึ่งคนที่มามีส่วนร่วมเราเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปจินจะไม่เกินหนึ่งบาท แล้วก็กรณีที่เป็น ad ที่ดูต้นทุนการซื้อให้เลื่อนลงมาตรงคอลัมน์ที่เขียนว่าการมีส่วนร่วมจากการส่งข้อความ ทีนี้จินบอกว่าถ้าอยากดูยอดขาย หรือว่าอยากดูว่าต้นทุนการซื้อเห็นไหมจินบอกว่า ad แต่ละตัวมันจะบอกเราด้วยนะว่าต้นทุนการซื้อมันเป็นกี่บาท สมมุติว่าเนี่ยนะคะเฉลี่ยทั้งหมดของจินเนี่ยต้นทุนการซื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ยอดขายรวมทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนกดหนึ่งครั้งอ่ะข้างบนเนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าปุ๊บทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยห้าสิบหกบาทก็มี ห้าสิบเจ็ด แปดสิบหกเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อเนี่ยถ้าเรายิงไปตรงเนี้ยต้นทุนต่อการซื้อหนึ่งคนเท่ากับห้าสิบหกบาทฉะนั้นถ้าสมมติว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เราใส่เงินน้อยเกินไปหรือว่ามันยังนำส่งน้อยอยู่เราก็สามารถปรับงบได้ถ้ามันเป็นแอดเพื่อซื้อนะคะหรือว่ายิงโฆษณาเพื่อทำให้เกิดการซื้อนะคะต้นทุนการซื้อตรงนี้มันก็จะบอกเราเลยว่าอันไหนถูกอันไหนแพงอันไหนราคาเท่าไหร่แล้วอันไหนมันไม่กำไรเราก็ปิดถ้าสมมุติว่าจินตั้งไว้ที่สองร้อยบาทอันไหนเกินสองร้อยบาทจินก็ต้องเลื่อนปิดโฆษณาตรงนี้ให้หมดนะคะมีแวบๆเพื่อนนะคะ เอ่อถามเมื่อกี้นะว่า อาร์ โอ เอ มันแบบสำคัญยังไงมันดียังไงอันนี้ก็คือถามซะ advance เลยนะคะ อาร์ โอ เอ เนี่ยมันหมายความว่า เราเนี่ยใส่เงินไปเท่าไหร่แล้วยอดขายเป็นกี่เท่าก็คือเอายอดขายตั้งหารด้วยค่า ad ถ้ามันเกินหนึ่งแสดงว่ายอดขายมากกว่าค่า ad แค่นั้นเองนะคะถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งก็คือแบบมันไม่ค่อย work นะคะประมาณนี้นะ ต่อไปสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่าตัวเลขของเรามันไม่โอเคเราก็ต้องปิดแต่ถ้าตัวที่โอเคมากๆมากๆมากๆเหมือนที่จินเกริ่นให้ฟังว่าถ้ามันกำไรเยอะล่ะเราทำอะไรกับมันคือบางคนเนี่ยเวลาเห็น ad ดีเนาะดีแค่วันเดียวอะปรับ ad ละหรือว่าใครเห็น ad แพงแค่วันเดียวปิดหยุดหยุดหยุดตั้งสตินะคะสมมุติว่า ad โฆษณานี้ใส่เงินไป หนึ่งพัน บาทได้คนซื้อมา ทั้งหมดห้าคนตกคนละเท่าไหร่ก็คือเอา หนึ่งพัน ตั้งหารห้าเท่ากับแล้วนะคะเกิดยอดขายนะคะออเดอร์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลห้าออเดอร์คำถามคือ ตกหัวละเท่าไหร่อ่ะสองร้อย สองร้อยมาจากไหนก็มาจากว่าเราจ่ายไป Facebook ไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมแล้วก็ได้ออเดอร์มาห้าออเดอร์จินขอถามทุกคนว่าไอ้สองร้อยเนี่ยถูกหรือแพงวันนี้ถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้นะจินบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปเรียนเรื่องการวัดผล ad อะไรใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วในคลิปนี้มันจบคำตอบเฉลยเฉลยตอบไม่ได้ว่าถูกหรือแพงสองร้อยบาทเนี่ยบางคนถึงกับเจ๊งบางคนต้องตอบในใจว่าแพงมากเพราะว่าอะไรถ้าเขาขายสินค้าออเดอร์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเกินมาตั้งห้าสิบบาททั้งค่าต้นทุนก็ไม่ได้ต้องเอาเงินจ่าย Facebook อีกห้าสิบบาทเพิ่มสิ่งที่จินจะสอนทุกคนต่อไปคืออย่าไปวัดกับตัวเลขชาวบ้านสูตรของจินจินน่ะพยายามสอนทุกคนสิ่งนี้มากๆเลยว่าอย่าเอา ad ของตัวเองไปเทียบกับตัวเลขชาวบ้านเพราะคุณขายคนละอย่างกันสิ่งที่เราต้องดูคือเราต้องไปดูว่าค่า ad ที่เราจ่ายไปเท่านี้มันเกิดกี่ออเดอร์แล้วตกเป็นออเดอร์เนี่ยต้นทุนค่า ad ต่อหัวเนี่ยเท่าไหร่พอมันบวกลบกบหนี้แล้วทุนมันเกินหรือเปล่าเหลือกำไรไหมจินถึงบอกว่าเวลาคุณวัดผล ad จริงๆอ่ะคุณต้องไปรวมยอดทั้งเดือนว่าหักลบกบหนี้เพจเราโตขึ้นไหมธุรกิจเราโตขึ้นไหมยอดขายเรามีแนวโน้มถูกลงไหมในเดือนถัดไปหรือสิ้นเดือนมาเนี่ยจากต้นเดือนไม่เคยมีคนมามีส่วนร่วมเพจเลยพอมีคนมาส่วนร่วมเพจเฮ้ยทิศทางอ่ะมันได้กลุ่มเป้าหมายและต้นทุนการซื้อมันถูกลงหรือเปล่าจากต้นเดือนนะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือออเดอร์เราลูกค้าโอนมาเนี่ยเฉลี่ยเท่าไหร่หรือเราจะเรียกว่ายอดขายก็ได้นะมันเป็นตัวเลขสีเขียวมันเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราออเดอร์ละกี่บาทอ่ะสมมติว่าจินเนี่ยขายนะยกตัวอย่างออเดอร์ละเก้าร้ ร้อยเก้าสิบ คือบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบ ทุกออเดอร์แต่ถัวเฉลี่ยจินจะพยายามออกแคมเปญหรือว่าออกเซตที่มันขายได้ เก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าทักมาอยากซื้อหนึ่งกล่องก็จะให้แอดมินเนี่ยพยายาม upsell ให้มันเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ ให้เราเนี่ยสร้างยอดเอ่อออเดอร์เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าใครไม่รู้ยอดนี้ลองเอาออเดอร์ทั้งวันนะคะบวกกันให้หมดแล้วหารออกมาตกเฉลี่ยออเดอร์ละกี่บาทสมมุติว่ายอดของจินลูกค้าโอนมาแล้วโดยเฉลี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต้นทุนสินค้าจินจ่ายเท่าไหร่จินขอเอาตัวเลขกลมๆจริงๆต้นทุนสินค้าของจินเนี่ยประมาณห้าร้อยสิบบาทนะห้าร้อย ห้าร้อยสิบ บาทจินจำไม่ได้นะคือแบบประมาณนี้แหละทุกคนมีอะไรอีกเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจินส่งให้ลูกค้าฟรีคิดค่าส่งของตัวเองเลยของจินเนี่ยตกอยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ด้วยซ้ำจินใช้ ดี เอส แอล นะบวกกล่องบวกอะไรนู่นนั่นนี่อยู่ที่เจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคนค่าแอดมินไม่ได้ตอบเองมีแอดมินนะคะตกโดยเฉลี่ยนะแอดมินเนี่ยก็จ่ายไปสิบห้าบาทเพราะว่าของจินเนี่ยเออแบบเงินเดือนบ้างค่าคอมบ้างทีนี้เรามาหากำไรขั้นต้นกันดีกว่าก็คือจินลบต้นทุนสินค้าใช่ไหมคือแบบอ่ะสมมุติว่าขายโดยไม่พึ่งแอด Facebook อ่ะจินจะได้กำไรเท่าไหร่เขาเรียกว่ากำไรขั้นต้นทีนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทของจินนะลบออกไปห้าร้อยลบออกไปเจ็ดสิบบาทลบออกไปแอดมินเหลือสี่ร้อยห้าบาทนี่คือ กำไรขั้นต้นทุกคน เราอ่ะจะตั้งต้นทุนการซื้อคือนิยามของต้นทุนการซื้อมันหมายความว่าทุกๆออเดอร์เราอ่ะจะยอมที่กี่บาทถ้าสมมุติว่าจินเพิ่มเลขสีแดงค่าโฆษณาเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ดีจินขอถามทุกคนว่าถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ค่า ad เนี่ยจินตีตาไว้เลยว่าสองร้อยจินกำไรไหมคะสมมุติว่าค่าโฆษณาเป็นสองร้อยบาทเนี่ยยังเหลือกำไรถูกไหมเออยังเหลือกำไรนะบางคนเห็นเลขสองร้อยพิมพ์มาว่าแพงแพงแพงถูกหรือแพงเราต้องมาดูตัวเลขว่าเราขายอะไรกำไรขั้นต้นน่ะมันเป็นเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยถ้าในจินกลางหน้าจอมาเนี่ยตรงไหนที่เราเป็น ad ขายนะย้ำว่าเป็น ad ขายเราจะวัดต้นทุนการซื้อไม่เกินยอดนี้หรือเอาเอาที่ตัวเองตั้งนะทุกคนว่าตัวเองอะขายอะไรกำไรของเราเนี่ยกำไรขั้นต้นเท่าไหร่เราตั้งยังไงก็ได้แต่ขอให้ไม่เกินตัวเลขสีเขียวโอเคไหมถ้าเป็นจินนะ <laughs> เป็นคนมีหนี้เป็นคนที่แบบต้องการใช้เงินร้อนเงินก็จะไม่ตั้งต้นทุนการซื้อสูงมากจะตั้งให้ตัวเองมีกำไรทุกๆออเดอร์นะคะเอาเป็นว่าแบบมันไม่เข้าเนื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีเงินมาหมุนนะลูกศิษย์จินคนนึงขายลิปสติกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นทุนการซื้อของเขาแปดสิบบาทเขาก็บอกว่าเขาไม่กำไรเพราะว่า ลิปสติกแท่งเล็กๆค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้าออกค่าส่งเองห้าสิบบาท ต้นทุนสินค้ามาจากโรงงานประมาณหกสิบ ค่า ad เขาประมาณเก้าสิบ นั่นหมายความว่าอะไรคะ เออมันพอดีเป๊ะเลยนะ คือขายไปอาจจะมีคนมาซื้อลิปสติกซ้ำแต่ว่าอีกนานกว่าจะแบบกลับมาซื้ออะเนาะ ฉะนั้นเนี่ยจินเลยบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้พลาดที่สินค้า สินค้าดีลิปสติกอะเขาซื้อซ้ำแต่มันพลาดที่การจัดโปรโมชั่นหรือการ set order ของเราให้มันมีกำไรตั้งแต่ครั้งแรก เราอะต้องพยายามดึงเขาอะไปซื้อครั้งละสามหลอดหรือห้าหลอดไปเลยว่าเนี่ยถ้าซื้ออะครั้งละห้าหลอดอะส่งฟรีเราก็ได้ส่วนลดอีกนะเป็นแบบห้าแถมหนึ่งหรืออะไรจัดไปก็ว่าได้นะคะจะได้แบบว่าให้มันมีกำไรหรือว่าเอา margin ตรงนั้นน่ะให้มันหายใจหายคอโล่งหน่อยเราจะได้ปรับ ad ง่ายๆเพราะว่าการที่เรามีต้นทุนการซื้อต่ำเตี้ยมากอ่ะนั่นแสดงว่า ad ที่เราวิ่งไปอ่ะมันก็จะเหลืออยู่น้อยนิดนะทุกคน การเพิ่มงบจินจะบอกทุกคนว่าอย่าพึ่งใจร้อนในการเพิ่มหรือว่าเออการวัดผล ad เนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะให้เรามาดูตรงนี้นะคะมันจะมีวันที่เนาะทุกคนเวลาจินวัดผล ad จินจะเฉลี่ยถ้าสมมติว่า ad มันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะปล่อยมันวิ่งไปเลยสามวันห้าวันยิ่งนานขึ้นนะบางตัวนะอันนี้ที่ test จากเงินตัวเองเลยยิ่งปล่อยนานยิ่งถูกลงแต่ว่าไม่ได้ปล่อยจนแบบขาดทุนเข้าเนื้อแบบไม่เห็นวี่แววก็ปล่อยนะแต่โดยทั่วไปอ่ะวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเริ่มมียอดขายถ้าจากโดยประสบการณ์ของจินนะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคือมันต้องใจเย็นอ่ะทุกคนรอนะแล้วก็วัดแล้วคือเชื่อตัวเลขอย่าไปแบบคิดเอาเองมโนเองนะว่ามันแบบจะดีหรือไม่ดีนะคะมีคนถามจินว่าวัดผลตอนไหนจินจะให้ ad มันวิ่งสามวันก่อนแล้วดูแนวโน้มแนวโน้มดูอะไร inbox เยอะไหมใน inbox มันเป็นคำตอบที่ดีมันเป็นการถามทักทายที่ดีไหมนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ้ยสามวันเริ่มมียอดเริ่มแบบจากสามวันเป็นห้าวันต้นทุนถูกลงเก็บไว้ก่อนนะแต่ว่าขอให้มันปิ่มๆกำไรนะไม่ใช่แบบขาดทุนยับเยินก็ปล่อยนะคะถ้า ad มันดีอยู่แล้วมันเคยดีจินจะย้อนมันเจ็ดวันว่าเจ็ดวันเนี้ยมันมันตายหรือยังมันตายแบบว่าเออมันวิ่งเกินเกณฑ์หรือยังหรือว่ามันยังอยู่ในระยะปลอดภัยไหมนะคะถ้าแนวโน้มมันแบบอุ้ยยอดหายไปแบบเกลี้ยงเลยเนี่ยเราก็ต้องปิดนะคะคือแบบอย่าผูกพันกับความสำเร็จในอดีตเนาะ แล้วก็ข้อมูลแยกย่อยตรงนี้นะคะเราสามารถแยกดูตามการนำส่งได้ว่าตามอายุแล้วอายุเท่าไหร่ซื้อเราดีมากต้นทุนถูกหรือว่าภูมิภาคไหนซื้อเราดีสุดแพลตฟอร์มไหนซื้อเราดีสุดเพื่อจะได้มีการปรับโฆษณาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอ๋อคนดูจากมือถือทั้งนั้นเลยทำภาพเป็นแนวตั้งดีกว่าให้มันเหมาะกับมือถือหรือว่าไซส์ขนาดของมันให้เป็นมือถืออะไรก็ว่าไปนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่า เราปรับตามอายุอ่ะอย่างเช่นจินดูแล้วอายุของจินเนี่ยต้นทุนการซื้อแบบไม่ซ้ำเนี่ยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่อ่ะต้นทุนถูกมากคือจินอ่ะไม่ค่อยยิงมากลุ่มนี้เลยเพราะคิดว่าเออเขาอาจจะเรียนอยู่ครั้งต่อไปจินอาจจะแยก ad ขึ้นมาค่ะว่ายิงไปหาคนที่เป็นเจ้าของเพจอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ แบบตรงๆเลยดีกว่านะคะ จินจะพูดถึงการบันทึกยอดเงินและการตั้งค่าชำระเงินเพราะว่าหลายๆคนน่ะอยากที่จะเห็นยอดเงินของตัวเองเข้ามาแต่ไม่กดยืนยันยอดเงินแล้วบางคนเก็บแบบส่งปลายทางไม่ยืนยันยอดเงินจนกว่าลูกค้าจะรับของหรือแบบมายืนยันย้อนหลังจินได้สอนไว้อยู่หน้าเพจแล้วว่าการตั้งค่าชำระเงินเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ลูกค้าจ่ายเงินเนาะไปกดที่ลิงก์นั้นได้เลยนะลิงก์หน้าเพจของจินเนี่ยที่ทำไว้นะคะอ่ามันอยู่ที่ในหมวดหมู่ตรงนี้การจัดการร้านค้าตรงนี้ที่จินบอกว่าเวลามียอดขายมียอดเงินรับเงินอะไรต่างๆนะคะให้มาดูคำสั่งซื้อตรงนี้การชำระเงินตรงนี้แล้วก็การตั้งค่าชำระเงินซึ่งถ้าใครยังไม่ตั้งไปตั้งให้เรียบร้อยนะคะเราสามารถออกใบเรียกเก็บลูกค้าที่ให้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันจ่ายผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตได้แล้วนะคะมันก็จะทำให้เราเห็นรายการรายละเอียดการจ่ายเงินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในกล่อง inbox ของเราใครที่เก็บเงินลูกค้าแบบเก็บเงินปลายทางหรืออะไรก็ช่างเมื่อมีการซื้อเกิดขึ้นแล้วจินแนะนำว่าให้บันทึกการซื้อทุกครั้งปุ๊บนะคะเราต้องมาทำการยืนยันยอดเงินทุกครั้งไม่ว่าจะเก็บเงินแบบไหนเพื่อให้ ad โฆษณาของเราเนี่ยมันเก็บข้อมูลไปแสดงต้นทุนการซื้อหรือว่าไปรวบรวมว่าเอ้ยหน้าตาแบบไหนซื้อเราหน้าตาแบบไหนเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าเรานะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ยืนยันยอดนั่นคือเราเหมือนหลับหูหลับตาทำโฆษณาเลยนะโฆษณาที่เราทำมาทั้งหมดไม่มีผลเลยนะคือเราจะบอกว่าเราวัดแมนนวลเราดูยอดขายจริงได้ไหมได้แต่คุณจะรู้ไหมล่ะว่ามันมาจาก ad ไหนหรือมันเป็นประสิทธิภาพของ ad โฆษณาไหนที่มันทำงานอยู่มันวัดไม่ได้มันจะต้องทำการบันทึกยอดตรงนี้แล้วยอดตรงนี้ค่ะ Facebook เขาจะ track คือเขาจะมีตัวเก็บข้อมูลของเขาเองเลยว่าอันนี้คือลูกค้าเขาผ่านมาจาก ad โฆษณาไหนหรือเห็นจาก ad โฆษณาไหนนะคะเวลายืนยันยอดเงินกดตัว B ตรงนี้ใส่ไปนะว่าเราเก็บลูกค้าเท่าไหร่แล้วก็ยืนยันการรับเงินสิ้นเดือนมาเนี่ยเราสามารถมาดูข้อมูลเชิงลึกเพจเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็กดมาข้อมูลเชิงลึกเพจของแต่ละเพจอ่ะมันจะรายงานเราด้วยนะว่าเราได้เงินกี่บาทรายงานเป็นยอดขายมาเลยรวม ad ไม่รวม ad สุดท้ายอ่ะทั้งเดือนเราจะได้รู้ว่า ทั้งหมดทั้งเดือนเราโปรโมทไปกี่บาท เป็นยอดขายรวมทั้งสิ้นเนี่ยกี่บาท เราจะได้แบบรวมๆดูว่าสุดท้ายแล้วอ่ะปลายทางมันคุ้มไหมมันมีแนวโน้มถูกลงไหมลูกค้ามากขึ้นไหมมันเป็นยอดขายเท่าไหร่ฉะนั้นต้องยืนยันยอดซื้อหรือว่ายืนยันคำสั่งซื้อมันสำคัญมากแต่ถ้าใครตั้งค่าการรับชำระเงินผ่านตัวตั้งค่าชำระเงินที่จินแนะนำไว้นะคะตามหน้าเพจน่ะคือเราก็จะสามารถที่จะเรียกเก็บเงินลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องออกไปโอนได้เลยสะดวกสบายมากจินขอให้ทำแล้วตอนนี้ถ้าใครผูกบัญชีกับธนาคารกสิกรนะจะได้เงินคืน หนึ่งพันสองร้อย อ่าออเดอร์แรกเนี่ยได้คืนสองร้อยห้าสิบออเดอร์ได้คืนอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะแต่ถามว่าใช้บัญชีธนาคารอื่นได้ไหมได้นะคะวันนี้น่าจะเคลียร์เนาะใครชอบไลฟ์นี้บ้างทุกคนขอ feedback หน่อยว่าหลังจากยิง ad ตรงนี้แล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้นไหมว่าสองร้อยบาทนะถูกหรือแพงอย่าตัดสินเราต้องไปดูกำไรของตัวเองเทียบที่ตัวเองเราต้องดูที่การซื้อถ้ามันเป็น ad ขายหรือมันยังไม่เกิดการซื้อไปดูก่อนไปยิง ad แบบการเข้าถึงก่อนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันทำให้ ad เราเข้าถึงกี่คนเกิน สามพัน คนไหม ห้าพัน คนไหมไปดูตรงนั้นดีกว่านะคะยิงการมีส่วนร่วมอย่าไปวัดการซื้อมันทำหน้าที่คนมาคลิกเราเอ้ยกลุ่มเป้าหมายในเพจเราต้องโตขึ้นพอเราสร้างกลุ่มเป้าหมายคนมีส่วนร่วมเพจคนคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์มันต้องโตขึ้นถูกป่ะถ้าเรายิงแคมเปญข้อความก็อย่าไปวัดแค่ข้อความว่าเออข้อความเราถูกไหมไปวัดต้นทุนการซื้อว่าทักเข้ามาแล้วซื้อเราหรือเปล่าถ้าไม่ซื้อหรือกำไรมันไม่ได้ปีดตั้งสติตัวเองเราขายอะไรเราต้องการกำไรเท่าไหร่เรายอมจ่าย Facebook เท่าไหร่สินค้าเราซื้อซ้ำได้ไหมแต่ไม่ใช่วันเดียวมันแตะแล้วปิดนะเฉลี่ยย้อนกลับไปหน่อยนะอย่าเอาวันเดียววัดผล ad ต้องย้อนไปสามวันเจ็ดวันดูแนวโน้มด้วยโอเคนะวันนี้ขอบคุณทุกคนดูมาจนจบนะคะคงเหนื่อยมากแล้วนะยังไงก็น่าจะได้อะไรดีๆกลับไปนะคะหรือว่าใครแบบติดปัญหาตรงไหนเนาะก็ลองแบบทักมาคุยกันในเพจจินได้นะคะหรือว่าใครอยากเรียนเจาะลึกเพิ่มเติมไปดูใน YouTube ได้นะแบบฟรีแต่ถ้าใครอยากเรียนคอร์สก็มีนะคอร์สมันดียังไงมีอัปเดตทุกเดือนนะคะมีให้คำแนะนำตลอดหนึ่งปีนะคะแถมหนังสือ All About Online Marketing ให้ด้วยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนลาไปจริงๆแล้วนะคะอย่าลืม feedback ให้จินหน่อยนะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ